สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวยูทูบกันครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม คลิปนี้พามาดู จารย์ตั้มครับปิดมุมสระครับผม ไปดูมุมแรกครับผม นี่จะเข้าอยู่2มุมนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพรวมๆให้ดูครับ ตอนนี้ดินก็หมดครับรถไถกำลังเก็บงานครับ บรรยากาศได้ครับ เบอร์ไม่มีครับทำคันอย่างเดียวครับด้านนี้ โอ้ดินแข็งนะครับนี่ ดินแข็งครับรากปาล์มครับผม ขนาดแคท E120B ยังมีอาการโหลดเลยครับ ยังมีอาการออกอาการโหลดๆนิดๆเลยครับผม ดินนี่แข็งเอากันเหมือนกันครับด้านบนนี่ ด้านล่างเป็นดินตับมาครับไม่แข็งอะไรครับผม รถไถก็เก็บงานครับโอ้บรรยากาศได้ครับถ่ายไปจากตรงนี้ครับดูมุมนี้ นี่ครับผมใกล้ๆครับนี่คิวละ30 บาทนะครับ ลึก3 เมตรครับนี่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ15หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมก้าวให้ดูกัน ด้านนี้15ครับนี่ ด้านนี้น่าจะอยู่ที่20ครับ15 20ลึก3 เมตร คิวละ30 บาทครับ มาดู ตั้มปิดมุมครับ ตอนนี้อาจารย์ตั้มกำลังเบี่ยงดินไปอยู่ด้านหลังให้หมดนะครับ เพราะว่าจะได้ทำคัน ตัวที่รถอยู่นี่ครับผมตรงที่รถอยู่นี่ โกยดินส่งดินไปด้านหลัง ดินกองไว้ด้านหลังทั้งหมดเลยครับผมโอ้ดินแข็งตัวนี้ตรงนี้ ผมตรงใกล้ๆนี่ครับผมขุดทอยเหมือนกันครับคิวละ30 บาทเหมือนกัน เท่าไหร่นะ10 15 30หรือเปล่าครับลูกใกล้ๆกันนี่แหละผม อีกหนึ่งลูกครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ ต้องไปดูก่อนครับว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า ทอยเหมือนกันครับ คิวละ30 บาทเหมือนกันครับทอย เอาดินสระครับว่ากันครับผมหมดสระก็โอเคเลยครับผม แถวบ้านผมมีแต่ขุดวัดกว้างยาวครับ มีงบเท่าไหร่ครับวัดตามคิวเลยครับผม ไม่มีชั่วโมงครับ ไม่มีชั่วโมงงานชั่วโมงไม่มีครับผมบ้านผม มีแต่ วัดสระเอากันเลยครับ ถ้าสระเก่าๆอย่างนี้ครับนี่ ไปลอกขี้โคลนหรืออะไรครับลงไปแต่งสระอย่างนี้ขึ้น เปลือกด้านข้างนี่ก็อยู่ที่30 35ครับแล้วแต่ คุยกันได้ครับสระเก่านี่ยิ่งขุดแพงนะครับ ขุดสระเก่า ถ้าขุดขึ้นคันธรรมดาก็ ขึ้นคันรอบๆก็25ครับคิวละ25 บาทขึ้นคันอย่างเดียวครับ คันรอบครับสี่เหลี่ยม ก็25ทอยก็30สตาร์ทที่30ครับ ถ้าน้อยก็35ถ้าเยอะก็30ครับแล้วแต่คุยกันครับ ดูที่เทใกล้ไกลครับ10 ล้อก็ทอยอย่างนี้ก็ให้ไปเลยครับเที่ยวละ100ครับ 10 ล้อตีเที่ยวละ100พอครับ อัดเต็มที่เลยครับอัดจัดเต็มกล่องเลย งานทอยครับ ถ้า10 ล้อได้ทอยน้อยอย่างนี้ก็ให้เป็นวันครับ จ้างวันละ 3,000 ครับ ทำงานสบายๆครับ ถ้าทอยใกล้ๆอย่างนี้ได้มารอคิวครับวันหนึ่งได้ ถ้าแมคโครขึ้นคันด้วยก็วันหนึ่งได้ไม่ถึง ได้น้อยเที่ยวแล้วก็ ให้ไปเลยครับ 3,000 บาทวันหนึ่ง เราจ้างเป็นวันเลยครับเหมาเลยครับเหมาเป็นวันเลย10 ล้อ ไม่ได้กันทั้งสองฝ่ายครับ ส่วนมากขุดทรายอย่างนี้เราจะให้10 ล้อเป็นวันครับวันละ 3,000 ครับ 3,000 3,500 ครับ แล้วแต่ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้วิ่งครับมันส่วนมากมันได้ขึ้นคันครับคันคูเยอะ เจ้าไหนขึ้นคันเยอะนะครับ แล้วแต่เจ้า ดูการปิดมุมเข้ามุมของจารย์ตั้มครับ ขับมาด้วยกันนี้10 ปีครับ อันนี้ให้เงินเดือนเดือนละ 20,000นะครับนี่ โตขับรถไถโตต้าตรงตวงนี่วันละ400ครับขับรถไถ กินอยู่ด้วยกัน3คาบครับ กินแบบครอบครัวครับเราได้กินอะไรคนขับลูกน้องเราได้กินเหมือนกันครับ ไปเที่ยวกินอะไรครับตอนกลางคืนไปเที่ยว กินข้าวก็ไปได้กินด้วยกันครับ กินแบบสบายสบาย ง่ายๆครับนอนบ่อก็ให้เพิ่ม ส่วนมากเราไม่ค่อยได้นอนบ่อครับ กลับบ้านครับส่วนมากเราไม่ได้ทำงานไกลบ้านครับ ถ้างั้นเราก็มานอนคนเดียวครับ เอา10 ล้อมานอนหน้า10 ล้อก็โอเคแล้วผมนอนคนเดียว ผมงานสบายๆ ทำงานเร่งทำงานค่ำ เราก็ให้พิเศษอีกครับบางเดือน รักษารถดีซ่อมรถได้ เข้าบ้านนี่ล้างรถอีกนะครับนี่ เอาไปเข้าบ้านนี่ล้างรถอีกครับ โอ้แดดสองตาจานตั้มมาทีนี้ เอามาดูกันต่อครับคลิปนี้ดูยาวๆก็แล้วกันครับผม มาดู มุมด้านนี้แล้วกันครับผม ดูการปัดการสโลปครับ วันครึ่งครับนี่ทำเต็มๆครับนี่ สระลูกนี้วันครึ่งครับทำครับ ไม่ได้หยุดเลยนะครับหยุดทำ9 โมงครับวันนี้ พักกินข้าวเที่ยงครับ ตอนนี้ก็5:30ครับ เมื่อวานนี้ก็เลิกเมื่อคืนนี้เลิกงาน ทุ่มครึ่งครับ เมื่อคืนนี้ เราก็ทำดึกครับ ทุ่มครึ่ง งานเหมา 90,000 กว่าบาทก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้งานต่อเนื่องครับ อยู่นี่มี3งานครับผม จารย์ตั้มไปเวียงดินครับตอนนี้ จารย์ตั้มแต่งที่ยืนรถใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ว่าจะไปเอารถเทรลเลอร์ครับ มาย้ายครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ขออภัยครับที่ถ่ายให้ดูไม่จบนะครับผม ก็จะดูจารย์ตั้มครับ ขึ้นมาแต่งปิดคันครับ พอดีพ่อบอกไปเอารถมาย้ายแมคโครครับผม ก็ขอบพระคุณครับที่เข้ารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ